เรามาดูเรื่อง ถ้า ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเนี่ยจะมีผลตามกฎหมายอย่างไรในวันนี้นะครับ เพราะโดยหลักก่อนที่เราจะมาสู่เนื้อหาที่ว่า ถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเนี่ยมีผลตามกฎหมายอย่างไรเนี่ย จะให้เราจดจำก่อนว่าผู้เสียหายเนี่ย มีองค์ประกอบอยู่4ข้อนะคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ละก็คือ1จะต้องเป็นกรณีที่ มีความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งเกิดขึ้นนะครับนะ ตามมาตรา2มาตรา4นะครับนะ2ต้องเป็นกรณีที่ว่า ตัวผู้เสียหายจะต้องมีฐานะเป็นบุคคลนะครับนะ บุคคลตรงนี้ศาลฎีกาก็ได้วางหลักบรรทัดฐานไว้ว่าจะมีอยู่2กรณี จะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้ หรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับนะ ส่วน3เนี่ย จะต้องเป็นกรณีที่ บุคคลคนนั้น ตัวผู้เสียหายนะครับนะได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดอาญาฐานนั้นๆ ส่วน4ก็คือ ต้อง ไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด ในประเด็นข้อ4เนี่ย ก็คือความเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับ ถ้าไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเขาเรียกว่า ผู้เสียหายโดยนิตินัย ถ้ามีส่วนร่วม ในการกระทำความผิดเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยแต่ถ้าไม่มีส่วนร่วม ในการกระทำความผิด นะก็จะเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย ดังนั้นถ้าเป็นกรณีที่มีข้อเท็จจริงมาว่าเนี่ยตัวผู้เสียหายมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด ผลก็คือเขาไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีหลักที่เราต้องจดจำในหลายประการนะ วันนี้ยกตัวอย่างไว้ประมาณสัก 5-6 กรณีครับนะ กรณีที่1ก็คือว่า ตัวผู้เสียหายนั้นจะไม่มีอำนาจในการร้องทุกข์นะครับ ร้องทุกข์ ซึ่งร้องทุกข์ก็จะเป็นไปตามปวิอาญามาตรา2มาตรา7ประกอบปวิอาญามาตรา121วรรค2จะมีอำนาจในการร้องทุกข์นะ เพราะบุคคลที่จะร้องทุกข์ได้เนี่ย จะต้องเป็นผู้เสียหายตามปวิอาญามาตรา2มาตรา4ก็หมายความว่าองค์ประกอบก็ต้องครบ ต้องครบละต้องเป็นผู้เสียหายตามปวิอาญามาตรา2มาตรา4ก็คือ องค์ประกอบครบ4ข้อนะถึงจะมีอำนาจในการร้องทุกข์ตามปวิอาญามาตรา2มาตรา7บวกปวิอาญามาตรา121วรรค2ซึ่งประเด็นตรงนี้ก็คือว่า ถ้า ไม่มีอำนาจในการร้องทุกข์ไปร้องทุกข์มันก็ไม่มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบ เมื่อไม่มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบเนี่ยผลก็คือ นะครับคดีนั้นไม่มีการสอบสวนนะครับนะเมื่อคดีนั้นไม่มีการสอบสวน มันก็เท่ากับว่าไม่มีการสอบสวน ตามมาตรา121วรรค1ครับนะอัยการก็ไม่มีอำนาจฟ้องครับ ตามมาตรา120บวกมาตรา 28 อนุมาตรา 1 นะครับ นะเพราะว่า เมื่อไม่มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบมันเท่ากับคดีนั้นนะ ไม่มีการสอบสวนเลยนะครับ เมื่อไม่มีการสอบสวนเนี่ย อัยการก็มีอำนาจฟ้องนะครับเพราะเป็นกรณีที่การสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมาย ประเด็นที่2ก็คือว่าไม่มีอำนาจฟ้องคดี ถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยก็ไม่มีอำนาจฟ้องคดีครับ ซึ่งอำนาจฟ้องคดีตรงนี้ให้เราแก้ตรงนี้นิดนึงครับนะ ก็คือตามมาตรา 28 อนุมาตรา 2 บวกมาตรา 2 อนุมาตรา 4 ตรงนี้เป็นเส้นทางในคดีที่ราษฎรฟ้องครับเป็นโจทก์ฟ้องครับนะ ถ้าอนุมาตรา 1เนี่ยจะเป็นเส้นทางของพนักงานอัยการฟ้อง เพราะเมื่อเราพิจารณาตามปวิอาญาเนี่ยบุคคลที่มีอำนาจในการฟ้องคดีก็จะมีอยู่2กรณีนะกรณีที่1ก็คือ อัยการกรณีที่2ก็คือผู้เสียหายนี่คือหลักการคิดนะครับ ต้องจดต้องจำนะครับนะ ส่วน ประการที่3ก็คือว่าถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเนี่ย ก็ไม่มีอำนาจในการยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ ตามมาตรา 30 ไม่มีอำนาจครับนะ เพราะมาตรา100เพราะทีมาตรา 30 เนี่ยวางไว้ชัดมากว่า บุคคลที่จะยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการนะจะต้องเป็นผู้เสียหาย ผู้เสียหายก็ต้องเป็นผู้เสียหายตามความหมายของกฎหมายนะครับก็จะต้องครบองค์ประกอบ4ข้อนะครับนะ ประเด็นที่4ก็คือพนักงานอัยการเนี่ย ไม่มีอำนาจเรียกราคา หรือทรัพย์สินแทนผู้เสียหาย ซึ่งหลักการตรงนี้ก็จะเป็นไปตามปวิอาญามาตรา 43 ครับนะ ลูกศิษย์ต้องไปจดไปจำปวิอาญามาตรา 43 ก็จะมีหลักการว่า ในคดีที่พนักงานอัยการฟ้องครับนะ ในคดีที่พนักงานอัยการฟ้องนะครับนะ กฎหมายก็ได้วางหลักไว้ว่าถ้าคดีจำพวกลักทรัพย์ก็ดีวิ่งราวทรัพย์ก็ดีชิงทรัพย์ก็ดีปล้นทรัพย์ก็ดีโจรสลัดก็ดีกรรโชกก็ดีฉ้อโกงก็ดียักยอกก็ดีหรือรับของโจรนะตัวบทก็จะมี9ฐานเราก็บวกอีก1ฐานก็คือเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ ตามมาตรา147ครับนะ ตามปอาญานะครับนะตัวนี้ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องทรัพย์สินหรือราคาที่เขาสูญเสียไป เนื่องจากการกระทำความผิดคืนกฎหมายก็ให้อำนาจอัยการ นะครับมีอำนาจที่จะเรียกทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหาย ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยอัยการก็จะมี ระยะเวลาในการเรียกจะเรียกพร้อมกับ คำฟ้องก็ได้ขอรวมไปในกับคดีอาญาก็ได้นะครับ ขอรวมไปกับคดีอาญาก็ได้หรือจะยื่นคำร้องในระยะใดครับระหว่างที่คดีอาญา กำลังพิจารณาอยู่ในศาลชั้นต้นก็ได้ตามมาตรา 44 วรรค 1นะครับนะ ตรงนี้ นี่คือหลักกฎหมายเป็นเรื่องที่กฎหมายบังคับนะครับให้พนักงานอัยการต้องเรียก ถ้าพนักงานอัยการไม่เรียกก็ไม่ชอบเนาะ ตัวนี้จะเป็นไปตามปวิอาญามาตรา 43 นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเป็นกรณีที่มิใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยก็คือมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด พนักงานอัยการไม่มีอำนาจเรียกนะต้องจำนะไม่มีอำนาจเรียก ราคาหรือทรัพย์สินแทนผู้เสียหายตามปวิอาญามาตรา 43 ฎีกาที่ 7326/2557 ต้องจดจำก่อนนะ ประเด็นต่อไปก็คือ 5 ผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีภรรยาไม่มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหาย คือประเด็นตรงนี้เนี่ยอยากให้เราจำนะครับตัวนี้จำว่า ถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเนี่ย มาตรา 4 ถึงมาตรา 6 เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะ ต้องจำนะ มาตรา 4 ถึงมาตรา 6 มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ มาตรา 4 เนี่ยมันก็จะเป็นกรณีที่ คดีอาญามันเกิดขึ้น มาตรา 4 ก็คือในคดีที่ ผู้เสียหายซึ่งเป็นหญิงมีสามี นะครับนะ หญิงนั้นมีสิทธิ์ฟ้องคดีได้เองโดยไม่ต้องได้รับอนุญาตจากสามีก่อนนะนี่คือหลักของมันนะครับนะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่มาตรา 4 วรรค 2 คือภายใต้บังคับมาตรา 5 อนุมาตรา 2 สามีมีสิทธิ์ฟ้องคดีอาญาแทนภริยาได้นะครับนะ ข้อต่อเมื่อได้รับอนุญาตโดยชัดแจ้งจากภริยาตัวนี้เขาเป็นความเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทน ถ้าหากเป็นกรณีที่ มิใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยสิทธิตามมาตรา 4 มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ครับนะสิทธิตามมาตรา 4 ก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ข้อสังเกตมาตรา 4 เนี่ยมันก็คือว่า วรรค 2 ให้เราเน้นวรรค 2 เนี่ยก็คือวรรค 2 จะวางหลักไว้ว่าภายใต้บังคับมาตรา 5 อนุมาตรา 2 ก็หมายความว่าถ้ามันต้องด้วยมาตรา 5 อนุมาตรา 2 ก็ไม่ต้องมาปรับเข้ามาตรา 4 วรรค 2 นะครับสามีมีสิทธิ์ฟ้องคดีแทนภรรยาได้ ข้อต่อเมื่อได้รับอนุญาตโดยชัดแจ้งจากภรรยา คำว่าได้รับอนุญาตโดยชัดแจ้งจากภรรยานี้เนี่ยนะครับไม่จำต้องทำเป็นหนังสือแต่ประการใด ทำด้วยวาจาก็ได้นะครับนะ ดังนั้นสรุปก็คือว่า ถ้าเป็นผู้ เสียหายโดยนิตินัยมีอำนาจจัดการตามมาตรา 4 นะแต่ถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย มาตรา 4 ก็จัดการแทนไม่ได้นะครับ มาตรา 5 มาตรา 5 ก็จะเป็นเรื่องที่ว่า ผู้แทนโดยชอบธรรมก็ดีผู้อนุบาลก็ดีเฉพาะแต่ในความผิดซึ่งได้กระทำต่อผู้เยาว์หรือผู้ไร้ความสามารถซึ่งอยู่ในความดูแลอนุหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าการจัดการแทนครับ การจัดการแทนผู้เสียหายตามมาตรา 5 อนุมาตรา 1 จะต้องเป็นกรณีที่ว่าผู้เสียหายคนนั้นจะต้องครบองค์ประกอบ4ข้อผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้เยาว์นะผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ไร้ความสามารถนะ จะต้อง ไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดมันจึงเกิดสิทธิ์ ของบุคคลตามมาตรา 5 อนุมาตรา 1 คือผู้แทนโดยชอบธรรมผู้อนุบาลตัวนี้เราจดจำไว้นะครับนะ ซึ่งตรงนี้อาจารย์ให้ข้อสังเกตนิดนึงมาตรา 5 อนุมาตรา 1 ผู้แทนโดยชอบธรรมนะ มีอยู่3ความหมายคือ1ก็คือบิดามารดาโดยชอบตามกฎหมาย2ก็คือผู้รับบุตรเป็นธรรม3คือผู้ปกครองนะครับส่วนผู้อนุบาลเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะก็ผู้อนุบาลก็จัดการแทนผู้ไร้ความสามารถอยู่แล้วแต่มีข้อสังเกตอีกนิดนึงก็คือว่ามาตรา 5 เนี่ยจะไม่มีคำว่าผู้เสมือนไร้ความสามารถ นะครับดังนั้นสรุปหลักการนะครับณปัจจุบันนี้ก็คือว่าผู้คนเสมือนไร้ความสามารถเนี่ยสามารถดำเนินคดีได้เองครับ หาจำต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์แต่ประการใดไม่ครับนะ นี่คือหลักการคิด นะดังนั้นถ้าปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดสิทธิ์ของบุคคลตามมาตรา 5 อนุมาตรา 1 ก็ไม่อาจที่จะเกิดขึ้นได้ไม่อาจที่จะจัดการแทนผู้เสียหายได้นะครับนะ อนุมาตรา 2 ก็คือผู้บุพการีถือตามความเป็นจริงครับนะ สืบสายโลหิตโดยตรงขึ้นไปนะครับก็คือ บิดามารดาปู่ย่าตายายทวดถือตามความเป็นจริงเราต้องจำนะผู้สืบสันดานก็สืบสายโลหิตโดยตรงลงมานะครับก็จะถือตามความเป็นจริงลูกหลานเหลนหรือนะครับนะ แต่ตรงนี้เราต้องจดจำถ้าเราจะดูความหมายของคำว่าผู้บุคลีคือใครผู้สืบสันดานคือใครเนี่ยก็จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 28 นะครับนะส่วนคำว่าสามีภรรยาเนี่ยเราต้องตีความตามความทุกทีตีความตามกฎหมาย ต้องจดทะเบียนสมรสกันนะครับต้องชอบด้วยกฎหมาย เฉพาะแต่ในความผิดอาญาซึ่งผู้เสียหายถูกทำร้ายถึงตาย หรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจะจัดการเองได้คำว่าถูกทำร้ายเนี่ยหมายความรวมถึงการกระทำโดยประมาทด้วย นี่คือหลักการคิดนะหมายความรวมถึงการกระทำโดยประมาทด้วยเราต้องจดจำดังนั้นจากมาตรา 5 อนุ 2 ถ้าผู้เสียหายมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดก็จะเกิดสิทธิ์ บุคคลตามมาตรา 5 อนุมาตรา 2 เนี่ยก็ไม่เกิดสิทธิ์ที่จะจัดการแทนได้นะครับนี่คือหลักการคิดส่วนอนุมาตรา 3 ก็คือผู้จัดการในผู้แทนนิติบุคคลเฉพาะความผิดซึ่งได้กระทำลงแก่นิติบุคคลนั้นถ้าหากมีส่วนร่วมในการกระทำผิดสิทธิ์ตามมาตรา 5 อนุมาตรา 3 ก็ไม่อาจเกิดขึ้นต้องจำนะครับนะ ส่วนมาตรา 6 ก็คือการตั้งผู้แทนเฉพาะคดี การตั้งผู้แทนเฉพาะคดีจะต้องเป็นกรณีที่ว่าไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรมนะ ผู้เยาว์เนี่ยผู้เสียหายจะเป็นผู้เยาว์ไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรม หรือเป็นผู้วิกลจริตหรือเป็นคนไร้ความสามารถไม่มีผู้อนุบาล หรือซึ่งผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้อนุบาลก็ดีเนี่ยไม่สามารถจะทำการแทนนะครับนะโดยเหตุใดเหตุหนึ่งครับนะ ตัวนี้หรือรวมทั้งมีผลประโยชน์ขัดกับผู้เยาว์ นะครับหรือคนไร้ความสามารถนั้น ญาติของผู้นั้นหรือผู้มีประโยชน์เกี่ยวข้องก็อาจจะร้องขอต่อศาลให้ตั้งเขาเป็นผู้แทนเฉพาะคดีได้นี่คือหลักการคิดหลักการของมาตรา 6 ที่สำคัญคือว่าการตั้งผู้แทนเฉพาะคดีจะต้องเป็นกรณีที่ว่าผู้เยาว์ก็ดีผู้วิกลจริตก็ดีคนไร้ความสามารถก็ดีจะต้องยังมีชีวิตอยู่ถ้าไม่มีชีวิตอยู่จะมาตั้งผู้แทนเฉพาะคดีตามมาตรา 6 ไม่ได้เราต้องจดจำนะครับนี่คือหลักการคิด ซึ่งมาตรา 6 เนี่ยมันก็ ต้องพิจารณาควบคู่กับมาตรา 5 อนุมาตรา 1นะครับนะสิทธิตามมาตรา 6 เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหาก ผู้เสียหาย ดังกล่าวนั้นไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยให้เราจำไว้อย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยสิทธิตามมาตรา 6 ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ดังนั้นสรุปนะครับถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยสิทธิตามมาตรา 4 ถึงมาตรา 6 เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับให้เราจำไว้นะครับ ต่อไปข้อสังเกตตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญข้อสังเกตเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือว่าปวิอาญามาตรา 44/1 เนี่ยตัวนี้มีประเด็นปัญหา รู้สึกว่าโด่งดังมากฎีกานี้นะ แม้ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเนี่ยก็มีอำนาจยื่นคำร้อง ตามปวิอาญามาตรา 44/1 ได้ แม้ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับนะก็มี อำนาจยื่นคำร้องขอ ตามมาตรา 44/1 ได้ครับนะ คือตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจหลักการคิดในสมัยก่อนเนี่ยศาลฎีกาจะวินิจฉัยไม่มี สิทธิ์ยื่นคำร้องไม่มีอำนาจยื่นคำร้องตามมาตรา 44/1 นะถ้าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยแต่ปัจจุบันเนี่ยฎีกากลับหลักตั้งแต่ประชุมใหญ่ปี 60 นะครับแล้วก็ฎีกาปี 2561 1935 ปี 2561 เนี่ยก็ยืนตามครับนะ ก็วินิจฉัยตามมา ฎีกานี้มันมีข้อเท็จจริงว่าโจทก์ร่วมเนี่ยสมัครใจครับสมัครใจทะเลาะวิวาท โจทก์ร่วมจึงไม่ใช่ผู้เสียหายนะตัวนี้เราต้องตีความ เวลาอ่านเราต้องตีความและอธิบาย ฎีกาว่าทำไมศาลฎีกาใช้ว่าอย่างนี้คำว่าโจทก์ร่วมสมัครใจก็หมายความว่า ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนั่นเอง ไม่ใช่ ผู้เสียหาย โดยนิตินัย เพราะอะไรเพราะโจทก์ร่วมเนี่ยมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด มันจึงไม่ใช่ผู้เสียหายตามความหมายของมาตรา 2 อนุมาตรา 4ครับนะ เมื่อไม่ใช่ผู้เสียหายตามมาตรา 2 อนุมาตรา 4เขาก็ไม่มี อำนาจยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการได้ ใช่ไหมครับ ก็จะใช้สิทธิตามมาตรา 30 ไม่ได้นะครับนะ เพราะสิทธิตามมาตรา 30 จะเกิดขึ้นได้จะต้องเป็นกรณีที่ว่า จะต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยถึงจะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ นะครับนะ แต่ตรงนี้ศาลฎีกาก็อธิบายต่อว่าแต่สำหรับในคดีแพ่งนะครับ คดีแพ่งคดีส่วนแพ่งตัวนี้ให้เราจำคดีส่วนแพ่ง ตามมาตรา 44/1 เนี่ยบัญญัติให้ผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าเสียหายทดแทนนะเพราะเหตุได้รับอันตรายแก่ชีวิต ร่างกายหรือจิตใจได้นั้นนะ ศาลได้ให้ความหมายว่าให้ความหมายหมายถึงผู้ที่มีสิทธิเรียกร้องทางแพ่งนั้น ผู้มีสิทธิเรียกค่าสินไหมทดแทนเขาพิจารณาสิทธิจากทางแพ่งนะ สิทธิจากทางแพ่ง มิได้นำเอาความหมายของคำว่าผู้เสียหายในคดีอาญามาใช้บังคับ มันก็แปลความได้ว่าสิทธิตรงนี้เวลากระทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ชีวิตก็ดีร่างกายก็ดีเสรีภาพก็ดีชื่อเสียงก็ดีตรงนี้มันเป็นเรื่องละเมิดครับสิทธิ์เป็นเรื่องละเมิด เป็นเรื่องละเมิด เมื่อเป็นเรื่องละเมิดปุ๊บมันก็จะมีบทบัญญัติของมาตราที่สำคัญก็คือว่า ตรงนี้ละเมิดในเวลาศาลจะคำนวณค่าเสียหายก็จะเป็นไปตามมาตรา 438 438 ก็คือศาลต้องพิจารณาจาก ข้อเท็จจริงแล้วก็พฤติการนะครับและความร้ายแรงของละเมิดว่าเป็นอย่างไร คราวนี้เวลาศาลจะกำหนดค่าสินไหมทดแทนศาลก็ต้องดูมาตราอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตรา 42 ก็คือในกรณีที่ผู้เสียหาย มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะ ตัวนี้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเนี่ย ก็ต้องดูมาตรา 42 42 ก็บอกว่าเวลาศาลจะกำหนดค่าเสียหายศาลต้องเอามาตรา 223 บทบัญญัติว่าด้วยเรื่องหนี้มาใช้บังคับก็ต้องดูว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงไรดังนั้นเมื่อเราพิจารณาอย่างนี้เนี่ยสิทธิในทางแพ่ง ถึงแม้ว่ามีส่วนร่วมนะครับก็เขาก็มีสิทธิที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนได้นะถ้าเป็นกรณีละเมิดดังนั้นศาลก็เลยเอาหลักการที่อาจารย์ หมายเหตุไว้เนี่ยครับนะก็คือที่อาจารย์ลงให้เนี่ยหลักการตรงนี้ มาวินิจฉัยคดีนี้ครับก็คือว่าศาลก็เอามาหลักการนี้นะ มาวินิจฉัยคดีก็คือว่า ดังนั้น คดีนี้แม้โจทก์ร่วมไม่อาจขอเข้าไปโจทก์ร่วมกับโจทก์ได้ก็คือมาตรา 30 แต่ก็เป็นผู้มีสิทธิ์ร้องขอเรียกค่าสินไหมทดแทนจากจำเลยได้ นี่คือหลักการเพราะมันเป็นคนละเรื่อง ทางอาญาไม่ได้แต่ทางแพ่งได้นะ โอเคนะครับ คราวนี้ก็มีหลักการคือผู้ร้องและจำเลยสมัครใจต่อสู้กันถือได้ว่านะครับต่างฝ่ายต่างก่อให้เกิดความเสียหายด้วยกันครับ แต่เมื่อจำเลยเป็นฝ่ายใช้อาวุธปืนกับลูกซองสั้นซึ่งมีวิถีกระสุนกระจายเป็นวงกว้างยิงผู้ร้องจนกระสุนปืนถูกผู้ร้องได้รับอันตรายสาหัสในขณะที่จำเลย ไม่ถูกกระสุนปืนที่ร่างกายตามพฤติการเห็นได้ชัดว่านะครับจำเลยเป็นฝ่ายก่อให้เกิดความเสียหายยิ่งกว่าผู้ร้องเห็นไหม ตัวนี้ก่อให้เกิดความเสียหายยิ่งกว่าผู้ร้องนะศาลก็เลยเห็นสมควรกำหนดให้จำเลยใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ร้องกึ่งหนึ่งของค่าเสียหายทั้งหมดนี่คือหลักการคิด นั้นการที่ศาลวินิจฉัยคดีนี้ว่าแม้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะไม่มีสิทธิ์ในการยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ แต่สิทธิเรียกค่าสินไหมในทางแพ่งนะ เรียกค่าเสียหายในทางแพ่งนะก็ยังคงมีสิทธิ์อยู่เพราะในทางแพ่ง นะครับ มีบทบัญญัติของกฎหมายให้สิทธิในการเรียกร้องนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็คิดว่า มาวิเคราะห์ประเด็นปัญหาต่างๆ น่าจะเป็นความรู้แก่พวกเรานะครับ นะเดี๋ยวว่างๆก็จะมาวิเคราะห์หลักอย่างนี้ให้เราฟังบ่อยๆนะครับ ใครสนใจก็ติดตาม อาจารย์ได้นะครับ ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ Facebook อาจารย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลงลิงก์ให้นะครับ สนใจก็ติดตามได้นะครับผม วันนี้ก็แค่นี้แหละสวัสดีครับ